ครูลองนำเอาไตรโคเดอร์มาที่เรา เพาะเชื้อเอาไว้นะครับ จากเชื้อสดแล้วก็ไปทำเป็นเชื้อแห้งเพื่อน๊อคเชื้อให้เขาได้อยู่มีอายุอยู่ได้นานๆ ลองมาล้างในน้ำที่หนึ่งให้ดูไปแล้ว และนี่เป็นน้ำที่สองนะครับ ก็ยังให้สี เขียวเข้มเหมือนเดิมนะครับ ยังให้สีเขียวเข้มได้เหมือนเดิม และนี่คือน้ำที่สามก็ยังจะเห็นว่าก็ให้สีเขียวเข้มเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือนี่ครับ อาหารของเขา สีจะเริ่มเห็นเมล็ดข้าวมากขึ้นนะครับ จากที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็สรุปได้ว่าการล้างเชื้อไตรโคเดอร์มาจากข้าวแห้งนะครับ ก็สามารถล้างออกได้ นี่เป็นน้ำที่สามนะครับ ก็ยังได้ข้าวที่ สีจางออกไปนะครับ แล้วก็น้ำก็ยังได้น้ำเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม ก็แปลว่า ส่วนที่เพื่อนๆได้ให้ข้อเสนอแนะมานั้นว่าไตรโคเดอร์มาที่เอาไปน๊อคเชื้อแห้งแล้วเนี่ยมันล้างได้ยาก มันก็ยากจริงครับ แต่ว่ามันสามารถล้างออกได้อยู่นะครับ จากที่เราได้ทำให้ดูในวันนี้นะครับ ก็เอาเป็นข้อพิจารณาของเพื่อนกันแล้วกันว่าจะควรจะน๊อคเชื้อหรือควรจะ หรือควรจะใช้เชื้อสดเลยนะครับ